ทำออนไลน์เนี่ยขายตรงเนี่ย มันหลอกหรือเปล่า มันขายฝันหรือเปล่า มันได้ผลลัพธ์ตัวเงินที่โชว์แบบนั้นจริงๆหรือเปล่า มีใครเคยสงสัยแบบนี้บ้างคะ มันเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะคะทุกคน มินก็เคยคิดเหมือนกันค่ะ แล้วก็หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาเหมือนกันว่าพวกแม่ทีมแม่ค้าออนไลน์แบรนด์ดังๆ หรือว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ โชว์กำไรหลักสิบล้าน ยี่สิบล้าน ร้อยล้าน ซื้อเบนซ์ ซื้อเฟอร์รารี่ ซื้อบ้านหลังใหญ่ อันนี้เขาได้จริงๆหรือเปล่า เวลาทำไมเวลาที่เขาออกมาแชร์ เขาแชร์แต่ปลายทางความสำเร็จ เขาแชร์แต่ผลลัพธ์ ทำไมไม่มีใครออกมาสอนระหว่างทาง หรือสิ่งที่เขาเจอระหว่างทางเลย งั้นก็หลอกลวงอะสิ งั้นก็โกหกอะสิ สวัสดีนะคะทุกๆคน เกริ่นหัวมาก็เป็นเรื่องที่แบบมินว่าหลายๆคนน่าจะสงสัย แล้วก็หลายๆคนน่าจะมีความกังวลใจนะกับโลกออนไลน์ในยุคสมัยนี้นะคะ วันนี้มินจะแตกออกมาเป็นสองประเด็นละกันนะคะ ก็คือในเรื่องของ ทำไมคนที่เขาทำเกี่ยวกับออนไลน์ ทำเกี่ยวกับแม่ทีม ทำไมเขาชอบโชว์แต่ ปลุกใจปลุกพลังนะคะ ทำไมเขาถึงแบบมีแต่การให้พลังใจแล้วก็ โชว์แต่ ปลายทางความสำเร็จ มินจะให้มองในสองแง่มุมนะคะ ก็คือวันนี้อะค่ะ มุมมองของคนเราเนาะ มันแตกต่างกันออกไป มินขอบคุณคำถามจากทางบ้านมากๆเลยนะคะ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้มินจะเล่าให้ฟังก่อนว่าในส่วนตัวมีนนะคะ มินอยู่ในธุรกิจออนไลน์มาเนี่ย แปดเก้า ปี ถามว่ามันมีพวกหลอกลวง แล้วก็เป็นพวกแบบไม่สุจริตอะทุกคนเป็นสีดำเป็นสีเทาอะไรพวกนี้มีไหม มินบอกว่ามีนะคะ แต่คนที่เขาเป็นสีขาวแล้วเขาแชร์ในลักษณะแบบนี้ เขามีจุดประสงค์อะไร เดี๋ยวเราลองมาฟังคำอธิบายกันนะคะ ข้อแรกเลยก็คือนะคะ เวลาที่คนเขาแชร์ปลายทางความสำเร็จค่ะทุกคนในกรณีที่เป็นปลายทางความสำเร็จที่เป็นจริงนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทที่ เขาเป็นบริษัทสีขาว แล้วก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะสตริกในเรื่องของการโชว์ผลลัพธ์อวดผลลัพธ์นะคะ เขาจะมีดอกจันข้างล่างค่ะว่า รายได้ขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลประมาณนี้นะคะ ทุกคนลองไปสังเกตดูว่าธุรกิจไหนเป็นสีขาวเนี่ย เวลาเขามีการโชว์ผลลัพธ์อะไรพวกนี้ เขาก็จะมีการอวดหรือการโชว์ผลลัพธ์หรือให้ผลลัพธ์ที่สร้างแรงบันดาลใจกับคนเนี่ย โดยการเขียนเล็กๆข้างล่างนะคะว่า รายได้หรือผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคล มินจะบอกว่า เหตุผลเลยก็คือเวลาเราแชร์ปลายทางหรือแชร์ความสำเร็จอะค่ะ มันเป็นหนึ่งสิ่งเดียวที่ทำให้คนนะคะ เข้าหาแล้วก็มันเป็นหนึ่งในการตลาด แล้วก็เป็นหนึ่งในการที่คนจะเชื่อก็ต่อเมื่อเห็นผลลัพธ์หรือเห็นความสำเร็จเท่านั้นนะคะ เห็นปลายทางเท่านั้นเนาะ สมมติว่าวันนี้ เราโอ้เป็นแม่ทีมออนไลน์ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ เรายอดขายเราดีมากเลย เราก็ต้องโชว์ตัวเลข เราก็ต้องโชว์เงิน เราก็ต้องโชว์อะไรต่างๆใช่ไหมคะ แต่ในเรื่องของจรรยาบรรณเนี่ยค่ะ มัน ของสคบหรือพรบอะไรพวกนี้ค่ะ เราก็จะต้องมีเหมือนเงื่อนไขของมันนิดนึง มินว่าหลายๆหลายๆเครือข่ายหรือว่าหลายๆแบรนด์ที่เขาทำแบบนี้ ข้อที่หนึ่งเลยคือมินว่ามันเป็นมองในแง่บวกนะคะ มันคือการสร้างแรงบันดาลใจค่ะทุกคน มันคือการสร้างว่าเฮ้ย ถ้ามีคนนี้ทำได้ ฉันก็ต้องเป็นคนหนึ่งคนที่ทำได้เหมือนกัน feeling ประมาณนั้นนะคะทุกคน แต่ในส่วนของการที่เขาไม่ได้บอก how to หรือว่าไม่ได้บอกวิธีการหรือความยากลำบากอะไรของเขามาในระหว่างทางอะค่ะ มินว่ามันมีสองกรณีค่ะ กรณีแรกก็คือเขาอะเจ็บมาเยอะ เจอมาเยอะนะคะ แล้วก็วิธีการหรือ how to เนี่ย มันไม่สามารถสอนหรือบอกได้ในโพสต์โพสต์เดียวหรือคลิปคลิปเดียวนะคะ มันมีทั้งเรื่องของ mindset มีทั้งเรื่องของการโดนปฏิเสธ มีทั้งเรื่องของการโดนอุปสรรคต่างๆเนาะ ซึ่งมันอาจจะมีบุคคลที่สามค่ะทุกคน อย่างสมมติว่าถ้าเขามีกรณีปัญหากับลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอะไรที่มันมีบุคคลหรือกรณีคนที่สามอะค่ะ เราจะไม่สามารถอ้างอิงถึงหรือบอกถึงได้ถ้าเราไม่ได้รับอนุญาตก่อนเนาะ เหมือนถ้าสมมติว่าวันนี้เรามีรีวิวลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องขออนุญาตก่อน หรือถ้าสมมติว่าระหว่างทางเราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานแล้วกว่าเขาจะสำเร็จเขาทะเลาะกันกว่าเขาจะไปถึงจุดนั้นอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะพูดถึงเพื่อนร่วมทางคนนั้นไม่ได้ เพราะมันอาจจะเป็นการ discredit หรือเป็นการต่อว่าหรือทำสิ่งกับคนอื่นนะคะ ในการทำกลุ่มเหล่านี้นะคะ เขาก็เลยต้องออกมาให้แค่แนวคิดได้ แล้วก็แรงบันดาลใจได้ เพราะจริงๆแล้วการออกมาบอกแนวคิดหรือการให้พลังหรือการให้แรงบันดาลใจก็เป็นหนึ่งใน มินว่าเป็นหนึ่งในเหมือนเข็มทิศที่จะทำให้คนคนนั้นประสบความสำเร็จได้เลยนะคะอันนี้คือกรณีของการที่ทำไมเขาไม่บอก how to นะคะ อันที่สองค่ะ อันนี้คือมินเป็นคนหนึ่งที่ทำระบบทีม ระบบเกี่ยวกับ network เกี่ยวกับเครือข่าย ทุกคนก็เห็นคลิปมินไปแล้วเรียบร้อย มินเปิดเผยหมดหมดเปลือกนะคะ ก็คืออีกกรณีหนึ่งก็คือเวลามันมีหลายทีมค่ะ ทุกคนในหนึ่งบริษัทเนี่ยมันจะมีหลายทีมงานถูกต้องไหมคะ เวลาเราเป็นทีมแต่ละทีมก็จะไม่เหมือนกัน จะมีทีมกรุงเทพ ทีมเชียงใหม่ ทีมเอ่อ A ทีม B ทีม C มีเยอะแยะมากมายค่ะเวลาที่แบรนด์แต่ละแบรนด์เขาออกมาให้กำลังใจและให้ปลายทางได้แค่อย่างเดียวเนี่ย เพราะว่าถ้าเขาบอกรายละเอียดแบบถี่ยิบอะค่ะ บางกลยุทธ์ บาง strategy บางครั้งก็เป็นความลับ เป็นเคล็ดลับของทีมทีมนั้นนะคะ หรือว่าบางครั้งเนี่ยค่ะ ทีมทีมนั้นอาจจะมี เขาอาจจะไม่ได้หวงความรู้ก็ตามนะคะ แต่เวลาเขามาบอกค่ะ อ่า สมมุติว่าเราอยู่มีทีม A กับทีม B แล้วตัวเราอยู่ทีม B ทีม A เขาใช้กลยุทธ์ของการทำออนไลน์เก่งมากเลย โอ้โห โพสต์เก่ง ทำ test ยิง ad โอ้โห ทำแบบเก่งมากนะคะ คือมีวิชาอะไรแบบดีมาก แต่ว่าทีม B เนี่ยเขาไม่ได้ถนัดออนไลน์ เขาถนัดออฟไลน์ เขาถนัดในการไปหาลูกค้าแบบเจอหน้า knock door นะคะ ลูกทีมของทีม B ก็จะเกิดการ เปรียบเทียบเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดการอิจฉากันได้นะคะ อันนี้คือมันเป็นถ้าเรามองภาพรวมภาพใหญ่จริงๆเราจะเก็ตภาพธุรกิจเลยว่า บางครั้งในกระบวนการ process ทั้งหมดนะคะมันจะต้องเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในการลงมือทำนั้นก่อน หรือว่า อาจจะต้องไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้คือสำหรับแบรนด์ที่มินทำอยู่ หรือว่าแบรนด์ที่เขามีจรรยาบรรณจริงๆ เขาจะทำกันแบบนี้เพื่อที่ไม่ให้แม่ทีมแต่ละทีมอะค่ะ หรือทีมแต่ละทีมอะเขารู้สึกเหมือนมีการ เปรียบเทียบมีการ bias ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นมินถึงอยากจะบอกทุกคนว่าบนโลกใบนี้นะ มันไม่มีใครมาหลอกอะไรเราได้เลยนะคะ อันนี้มินพูดถึงหลักความเป็นจริงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะดูผลลัพธ์ของใครนะคะ มันก็อยู่ที่แว่นตาหรือมุมมองของชีวิตของเรานะคะ ถ้าเราเห็นคนสำเร็จขายดีนะคะ เราชื่นชมยินดีนะคะ แล้วเราคิดบวกเราเป็นคนดี เราก็จะเจอคนที่เขาได้ผลลัพธ์นั้นจริงๆนะคะ เราไม่หน้ามืดตามัวเกินไป ไม่ได้มองแค่ผลประโยชน์เกินไปนะคะ เรารู้ว่าหูในระหว่างทางมันต้องมีกระบวนการทำบางอย่าง กว่าเขาจะได้หลักล้านเท่าคนนั้น กว่าเขาจะได้หลักแสนเท่าคนนั้นนะคะ มันจะต้องมีกระบวนการมีหนทางบางอย่าง เราก็จะดูแบบชื่นชมยินดี ดูเป็นแรงบันดาลใจ ดูในแว่นตามุมมองของบวกนะคะ แต่ถ้าเรามองในมุมมองของการจับผิดมินว่ามันไม่มีประโยชน์เลยค่ะ ถ้าเราจับผิดเฉยๆ แต่ไม่ได้เข้าไปลงมือทำ หรือไม่ได้เข้าไปอยู่จุดจุดนั้นจริงๆเนาะ มินถึงอยากบอกว่าจริงๆมันมีประโยชน์มากๆนะคะ สำหรับการที่เราได้รับแรงบันดาลใจ ถ้าดูแล้วได้รับแรงบันดาลใจก็ยินดีแฮปปี้ชื่นชมไปนะคะ แต่ถ้าดูแล้วเรารู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวน้อย หรือว่ารู้สึกว่าโดนถูกหลอก หรือว่าดูแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดลบนะคะ ดูแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นมุมมองที่เราไม่ค่อยแฮปปี้ ไม่ค่อยสดใสในในตัวเรานะคะ เราก็อาจจะแค่เลื่อนผ่านแล้วก็ตัดจบไปตรงนั้นเองนะคะ แต่ถ้าเราดูแล้วมันเป็นประโยชน์นะคะ แล้วเราส่งต่อแล้วบอกต่อสิ่งดีๆ มินว่าโลกนี้ก็จะน่าอยู่มากๆเลยนะคะ เพราะโลกโซเชียลเนี่ย digital nomad เนี่ยค่ะ เป็นอะไรที่มันเป็นสองแง่สองง่ามมากๆ ทุกอย่างมีเหรียญสองด้าน เราอาจจะดูแล้วเกิด ตัวเล็กตัวน้อยลง แล้วแบบไม่มีพลังในการใช้ชีวิตก็ได้ หรือเราอาจจะดูแล้วเรามีพลังขึ้นก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่แว่นตาแล้วก็มุมมองของชีวิตคุณนะคะ มินจะบอกว่าวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เวลา สองทุ่มเนาะ มินไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงตอนไหนกี่โมงทันหรือเปล่านะคะ ทุกคน แต่ว่ามินก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ใครที่อยากจะเห็นผลลัพธ์จริงๆ อันนี้เป็นธุรกิจสีขาวจริงๆนะคะ อยากจะดูคนที่เขาได้รายได้หลักล้านจริงๆ อยากจะดูคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆ ว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริง เขามีแนวคิดแบบไหน มี how to แบบไหนนะคะ ก็สามารถปรึกษาแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของมีนนะคะ ก็จะสามารถให้ในมุมมองของมีน ประสบการณ์ของมีน แล้วก็ปรึกษาให้คำปรึกษาคุณได้ในมุมมองที่มีนเป็นอยู่ แล้วก็สามารถดำเนินการชีวิตมาอยู่ได้แบบ เก้า ปีนี้นะคะ มีทำธุรกิจแบบไหนนะคะ ที่อยู่ที่ไหนก็ทำงานได้ มีอิสระของด้านเวลานะคะ แล้วก็รายได้เป็นแบบไม่มีเพดานจำกัดนะคะ ทำได้ ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ คลิกลิงก์ลงทะเบียนแล้วก็พูดคุยกันเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โอกาสดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมองผ่านดูคลิปนี้ไปแล้ว ใครให้โอกาสเราก็ไม่เท่ากับเราให้โอกาสของตัวเราเองนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีหรอกค่ะ ลวงหลอกหรือหลอกลวง มีแต่ตัวเราเท่านั้นนะคะ ที่จะตัดสินใจลงมือทำ